สุขธรรมะสวัสดีทุกท่านเนาะก็ วันนี้ก็ยามเย็นเนาะกิจวัตรที่พระคุณเจ้า ทำในยามเย็นก่อนทำวัดสวดมนต์ก็คือการกวาดวัด ฉะนั้นทุกพื้นที่ทุกบริเวณทุกมุมของวัดก็จะมีพระคุณเจ้า ประจำอยู่ถึงเวลา พระคุณเจ้าก็จะได้ปัดกวาดทำความสะอาด บริเวณวัดให้สะอาดให้ดูดีให้เกิดความร่มรื่นนะวันนี้ก็กิจกรรมการ บำเพ็ญสมณกิจเพื่อแสดงความกตัญญู ต่อสถานที่ที่เราอยู่ต่อคุณข้าวแดงแกงร้อนของศรัทธาญาติโยม พระคุณเจ้านะก็หลังจากที่ได้พักผ่อน ท่องอ่านเรียนหนังสือเป็นที่เสร็จเรียบร้อย ตอนเย็นก่อนทำวัดสวดมนต์ ก็จะมาปัดกวาด ทำความสะอาดบริเวณวัดให้เกิดความสะอาดมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย ทุกท่านในส่วนนี้ก็ จะมากวาดเนาะตรงลานธรรม ลานธรรมของวัดซึ่ง ช่วงนี้พระอยู่ไม่เยอะไม่เยอะแต่ว่าการทำงานของเราเพื่อดูแลสถานที่ ให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยให้เกิดความสะอาดดูดีเกิดความร่มรื่น ก็ ต้องทำทุกๆวันทำทุกวันนะกวาดเลยกวาดเลย อันนี้ก็ได้ คนใจบุญมากวาดขยะลงจากหลังคา ที่ศูนย์เด็กนะเพราะว่าอยู่ด้านบนไกลจะหาที่ไข่ ก็เวลาขึ้นไปก็จะคุยเคลียร์ขยะลงมานะก็กวาดไม่รู้จบไม่รู้สิ้น นี้ช่างก็จะได้ เอาเศษใบไม้เศษขยะลง เพื่อให้สะอาดนะทุกท่าน ก็อนุโมทนาบุญด้วยกันเนาะทุกท่านทุกคนในการทำดี พัฒนาวัด ของเราให้เกิดความสะอาดให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย เกิดความสวยงามนะทุกท่าน ก็อนุโมทนาบุญด้วยกันนะทุกท่านทุกคน เออกวาดเลยเต็มที่ ในในส่วนนี้ก็ คน นักบุญผู้ใจบุญผู้คุ้นกับวัดที่เข้าออกกับวัดมาประจำประจำ รับใช้วัดรับใช้หลวงตาก็ เวลาพระใช้อะไรก็จะ มาช่วยมาช่วยนี่ก็ นายยอนนายยอน ก็กำลังปัดกวาดขยะใบไม้ที่หล่นอยู่บนหลังคา ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดเสลานาก๊อกอ่านี่ก็มาดูคนกวาดอยู่ด้านบนนะเพราะว่าใบไม้ ที่หล่นมาอยู่บนหลังคาทำให้ เวลา ฝนตกมาก็ทำให้ใบไม้เปียกน้ำก็มีความชื้นก็ทำให้ สันไทยหรือสังกะสี เกิดความผุพัง เราต้องมีการกวาดกันเนาะทุกท่าน แล้วก็ในส่วนนี้ก็ตรงนี้ก็ยุบแล้ว ก็อนุโมทนานะสำหรับ คนลูกหล่อใจบุญนายโยน นะก็กำลังกวาดทำความสะอาด ในส่วนตรงนี้ให้ดูดีเกิดความสะอาด ก็อนุโมทนาสาธุ ในส่วนบุญส่วนกุศลกับความตั้งใจ ที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันดูแลวัดดูแลพระศาสนาของเราให้ เป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดหูสะอาดตาสะอาดใจสะอาดจิตสะอาดชีวิตสะอาด กายสะอาดใจนะทุกท่าน แล้วก็ขึ้นมาด้านบนดูสินี่หลวงตาก็กำลังปัดกวาด ทำความสะอาดเนาะ บริเวณวัด ในจุดตรงนี้พอดีเพื่อให้ดูดี ให้มีความสะอาด กวาดใบไม้กวาดขยะ เสร็จแล้วก็นาย กำจรนะหรือนายยอนก็กำลังกวาดทำความสะอาด บนหลังคาศูนย์เด็กเล็กอาคารศูนย์เด็กเล่นเพราะว่ามีใบไม้ที่ก็จะเป็นในส่วนของ ของใบใหญ่ จากหัวโตกับ คุณยิ่งด่าง ผู้ติดตาม ติดตัวติดๆเนาะ กำลังกวาดอย่างแรงแข่งขัน การกวาดทำความสะอาด ในวันนี้ลงทุนมาก ปีนไปกวาด ตัดกิ่งไม้และกวาดลง บนศาลาจากข้างบนลงพื้นทีเดียวนะนี่คือการดูแล พัฒนา ทำ <coughs> ความสะอาดวัดนะ บางทีเราก็ขึ้นเองไม่ได้ต้อง ไว้วานหาคนที่มีจิตเป็นบุญเป็นกุศล อ๋อนี่โยนหอบ้านให้ถ่ายรูปไง โยนหอบ้านนี่จะถ่ายรูปยังนะ
นี่พอดีแล้วอยู่ข้างบนหมดแล้วไม่มีแล้วเสร็จแล้ว
เราเริ่มมีได้แสดงนี่ถ่ายรูปยัง
โล่งแล้ว เสร็จแล้วไม่มีแล้วเนี่ยทีนี้ก็น้ำก็ไหลลงอย่างเดียวแล้ว ไม่มีแล้วไม่มีอะไรติดแล้วข้างบน ว่างแล้วข้างบน หมดแล้วนี่
อืม
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วนี่ เสร็จแล้ว มีอะไรเหลือแล้วข้างบนหมดแล้ว
อืม <laughs> สาธุสาธุโมตเนียโมตเนียและกวาดบนหลังคา
หมดแล้วเกลี้ยงเลย
ศาลาโรงครัวและศาลา ศูนย์เด็กเล่นก็ของ
หมดแล้วหมดแล้วเนี่ย
นะก็ มาที่
ไม่เหลือแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ก็ลงตัวได้ง่ายบนหลังคาศูนย์เด็กเล็ก
ลงแล้วลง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 ไม่เหลือแล้วเอาหมดเนี่ย หมดแล้วเหลือนี่หมดแล้วหมดแล้ว นี่หมดแล้ว หมดแล้วไม่เหลือแล้วเนี่ย
ไม่เหลือแล้วนี่โอ้สุดยอดสุดยอด
หมดแล้วเสร็จแล้ว ไม่เหลืออะไรแล้วเสร็จแล้วเลยโอ้หมดแล้วนี่